อันนี้คืออะไรครับแม่
คือเนื้อแบ้
อันนี้คือเนื้อแบ้เด้อพี่น้อง บ่แม่นซี้นงัวเด้อ
คือเนื้อแบ้
ครับ วันนี้เราจะกินเลือดแปลงแบ้เด้อพี่น้องเด้อ ของฝากจากฝั่งลาว ส่วนลูกข่อยก็จ้าจาอยู่ ใส่น้ำซุปน้ำต้มมันเข้าไปพี่น้อง อันนี้เราก็เลือดสดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยไปเลย เลือดสดๆ เด้อพี่น้อง พี่น้องย่านบ่ ลูกข่อยก็ได้เนาะลูก
เดี๋ยวมันก็ข้าม
เอ้ย มาขวมมาหมอบ่ ร้อยมันข้ามที่แม่มันเนี่ย เลือดสดๆ เลือดแบ้เลยพี่น้องเนี่ย พี่น้องย่านนะบัดนี้เนาะ ขอโทษขออภัยผู้ไปกิน เนื้อมันสุกแต่เลือดดิบเด้อพี่น้อง
ถั่วดินด้วยพี่น้อง สองชุด ดิน ก็คือแบบเครื่องอันนี้ค่ะ เขาปรุงมาแซ่บแล้วเรียบร้อย นี่ข้าวคั่ว พริกป่น หอม หัวสิงไคซอย
หอมไหม ข้าวคั่วเขาเจ้าแม่ ป๊าด หอมไหม ไข่แตกได้บ่เว้ย อันนี้เลือดแปลงแบ้ได้พี่น้อง จากฝั่งลาว
ใส่ละสิเอามาใส่
ใส่ให้หมดเลย สองชุดเลยพี่น้อง บ่เป็นตังมา
ชุดละ 100
ชุดละ 100 บาท ใครที่อยู่ฝั่งลาวก็น่าจะเคยได้กินกันเนาะแม่เนาะ แต่ฝั่งไทยเราอาจจะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ โอเคอย่าง
เสร็จแล้ว
รอให้มันก้ามก่อนนะพี่น้องก่อนเนี่ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพงสุผู้สุคนครับผม มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกัน
ป้าจะคือจานบินคักเลย ยกให้พี่น้องเบิ่งดูแบบยกตืดๆ ตืดๆ น่ะนะเห็ด
อันนี้มันก้ามมาเด้อพี่น้อง ต้องรอให้มันก้ามได้เห็นบ่ล่ะ
ได้แล้ว
นะ
พอแล้วมันสิโยด
<laughs> อันนี้ผักเข้ากะข้างเคียงสารพัดอย่าง มีบักนาว มีกะปิ มีหยังมาให้ สามโอ้ยังมีบักนาว ผู้ใดจะกินกันจัดไป อันนี้ข่อยอยู่ในมุมกล้องอยู่บ่แม่
เอาไปอยู่ในมุมกล้องอยู่
บ่ ข่อยจับยกขึ้นเมื่อกี้นี่ ย่าน
เราข้าง
ข่อยยกมันเด้ ข่อยย่านมันหลุดออกจากกล้อง มาพี่น้อง
เนี่ย อะไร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 คะอะไรคะอะไรคะ
เอามาเป็นที่บอกเรื่องนี้ว่า
ไปสาลงลง
เลือด <laughs> เลือดแปลงแบ้ ของฝากมาจากฟังเล่าด้วยพี่น้อง บอกข้าว แต่ผู้ใดอยากกินข้าวพวกน้ามันเคยมีแซ่บอีกแบบบ่ไปบอกเลยว่าไม่ข้าว เลือดสดแต่เนื้อแบ้สุกเนื้อแบ้ได้พี่น้องเลือดแปลงแบ้
มันนี่แม่
ครั้งแรกว่าเป็นได้กินเพื่อน น้องๆฟังเล่าส่งมา ให้พี่น้องเป็นวุ้นเลยเลย มันจับก้อนเป็นวุ้นเลย
แซ่บบ่พ่อ
จ้ะ
สุดยอดเลยบ่
วันนี้นะขอตัวขอไปผู้ไปกินได้พี่น้อง
เนื้อมันสุก
เอาลูกไปเป็นยังไง เลือดแปลงแบ้
หนูจะได้นอนมีแฮงถ้าหนูอาบน้ำหนูก็ได้นอนมีแฮงเข้าใจบ่แม่
เครื่องเทศมันไล่ไหล นะพี่น้อง ฟังไทยฟังเล่าทั่วโลก
ถ้าอาบน้ำมันก็ได้นอนมีแฮงถ้าอาบน้ำก็ได้นอนมีแฮง ถ้าบ่อาบมันก็บ่มีแฮงเด้อ ถ้าบ่อาบมันก็บ่มีแฮงเด้อ ถ้าอาบแล้วมันก็มีแฮงเด้อ โอเค เหนียวเหนียวออกไป
แม่มึงดูแม่ มันเป็นวุ้นเลยเนี่ย ข้าเจ้านี่สุดยอดทีเดียว
แซ่บมันบ่
แซ่บครับ
หมักมันบ่ เนื้อมันชุกด้วยพี่น้องมันเลือดมันแดงเขาก็แบบว่าเลือดเขาก็ปรุงมาแบบเรียบร้อย
คล้ายๆเลือดแปลงเป็ด
โอ้โห ถาดนี้ยกให้สีสันหน้าตาดี
สุดยอดใช่ไหม
อาหารไม่ใช่คนโอเค คนขี้โกงแม่นี่คนขี้โกงแม่เห็นปะ
นี่กับปีมันมีมาให้น้ำ
กัดกับมาพริกนุ่ย คนขี้โกงนะใช่ไหม
แซ่บ ไม่มีคำบรรยาย
ยูซูก็ให้แม่ไม่ทำอะไรให้ก็ร้องอยู่นั่นแหละ
มันคือเลียดแป้งเป็ดแล้วมันแซ่บอีกแบบ บ่เป็นงัวเลยพี่น้องแบ้
ไม่ใช่เช็ดโต๊ะให้ลูก
ชื่อเขาชื่อคือ
เช็ดโต๊ะ
เลียดแปลงแบ้
เช็ดโต๊ะค่ะเช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะ
ว่าเป็นได้จะกินเหมือนกัน อันนี้ผักแม่งแข้งเด้อพี่น้องว่าเป็นผู้รู้ซื้อมัน
แมวแมวแมว
ตอนกินมันคล้ายๆแม่งแข้งเนี่ย
เฮ้ยไบโพล่า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไบโพล่าน้อยดิ เอาอุ้ยแบบแม่อุ้ยให้แม่อุ้ยให้
ผักเสริมเหล้าเข้ากันขนาด
แม่อุ้ยให้ จะได้เมียวมันสิมานอนนำ เอาจะมาอุ้มมาอ่ะ โอ้มาจะอุ้มอุ้มอุ้มสักเออเอาเอาเอาโอ้ยจะเป็นยากเนาะ
บ่เข้า
ไบโพล่าน้อยเด่น ไบโพล่ากับไบโพล่า ใบกับใบไบโพล่า อืมฮึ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 มไบโพล่าน้อยโอ้ อาจารย์ เออแม่ไม่ว่าอะไรแม่
เครื่องเทศหอมดีพี่น้อง ไปเหมียว เหมียวกว่า ค่อยกินเหมียวหน่อย
เขาเห็ดได้ในเดือนเนาะให้มันกล้ามเนาะ
เป็นเจงมันมีประสบการณ์ ดูเพื่อความบันเทิงได้ไหมน้อง ทางฝั่งลาวมันเคยกินมันเคยเป็นธรรมดาถ้าฝั่งไทยเขาบ่เคยมันก็จะมันยังน้อบัดนี้นะแม่เนาะ
ถ้าบ้านทางฝั่งลาวเขาเอิ้นตาเลือดเลือดตา
ขอบอกเลยโคตรหอมพี่น้อง เครื่องเทศเขาเจ้าหอมขนาดเลย
ไม่ข่าว สุดยอด
ฝั่งไทยบ่มีขายเลยพี่น้องแม่นบ่แม่
แม่นนะมะมนกับบ่ฮู้
แต่ของเราไม่เคยเห็นร้าน
แต่ดูแล้วน่าอร่อยจริงๆแหละ
ใช่
อยากเป็นอย่างลูก ที่มาให้แม่อุ้มแบบนี้มันบ่ได้ดิ มันเหนื่อยนะจะบอกให้
อย่างน้อย
โอ้ยอยากเออยากให้เฮาอุ้มนี่นะบ่ได้อยากนอนหรอกนี่ ว่างก็บ่ได้ มันแม่ทาแป้งให้อาบน้ำจะทาแป้งเนาะจะได้สดชื่น
ผู้คนกินครับกับปีก็กินได้แต่บ่ไปได้กินสดๆเลยพี่น้อง ขออีเลือดน้ำ
เมียวเมียวเมียวนมน้องได้ฮะ
ผัก
เออ
ได้หลายดีผัก มาเด้อพี่น้อง
เบิ่งแม่สินะ นอนนำกัน แล้วเบิ่งแม่ทาแป้ง
เลือดมันกล้าม เลือดมันกล้ามก็เป็นบุญไหมพี่น้อง
นอนนำกัน แม่นอน แพง ขอ
ตัวน้องมะนาวเด้อพี่น้อง น้องมะนาวเพิ่นอยากนอน คันนางอยากนอนนางเป็นแบบนี้
เออ เดี๋ยวแม่สิได้เฮ็ดหยังบ่ล่ะ คันบ่เป็นแนวนี้
นางอยากนอน
ถ้าเป็นแนวนี้แม่สิได้เฮ็ดหยังบ่ล่ะ แม่ยังบ่ได้เมี้ยนของเลย เออ เอา สา อุ้มก็อุ้ม อุ้มก็อุ้ม โอ้ อาตุอา ตุอา ตุอา โอเค โอ้ย แม่เอิ้นเมียวให้ คนเก่งจังเลย ใครเก่งวะ น้องมานาเก่ง อีหลามานาน้อย มาน้อย มาน้อย
จับหลัก ผักแมงแคง ว่าไปเอิ้นเอาเอง มันกินคือแมงแคงบ้านเฮา
มือถือไปใส่ คือสิมักเนาะ
มัก บ่แพ้ลาบงัวเลย นอนไปแม่
โอ้ย อยากนอนอยู่ เขาบ่ให้วาง
อยากนอนมันเป็นแบบนี้ไปเอา หน้าตาสีแบบนี้แล้วสุดยอดเลย หอมเครื่องเทศขนาดเลย
เบิ่งไม่ที่หนูจะพาเบิ่ง เบิ่งได้ไหมยังนี่ ไข่ขี้เกียจไข่ขี้เกียจ ว้าว เรือยอชต์เรือยอชต์ เรือยอชต์เรือยอชต์
สุดยอดนี่พี่น้อง กะปิก็มี น้ำมันมีแล้วแต่ผู้มัก เลี้ยงเป็นบุญ
ไม่หยังนี่มาแต่ไสนี่
พี่น้อง ก่อนอื่นบ่เป็นขอตัวขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อพี่น้อง เนื้อมันสุกแต่ว่าเลือดมันดิบ มันเพิ่นกินกันแบบนี้แล้วพี่น้องสูตรของมันเลือดแปลงแบ้ มัดพี่น้อง <laughs> เอาคลิปนี้ไปทำนี่เนาะกวนเนาะ รอดไม่กินหนาครับหมดพี่น้อง ยังซ้อนหนึ่ง